คนท้องไม่พร้อม แต่คนพร้อมกลับไม่ท้อง ทุกข์โดยเฉพาะอย่างหนึ่งของผู้หญิงนั่นก็คือการตั้งครรภ์คุณคุณเคยได้ยินเรื่องราวความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งกรุงสาวัตถีไหมคะ พระองค์ทรงฝันแปลกๆ สิบหก เรื่องในช่วงย่ำรุ่งของวันเดียวกัน และเรื่องราว สิบหก ความฝันนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงทำนายความฝันทั้ง สิบหก เรื่องนี้เอาไว้ มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว หรืออาจจะมีความเป็นไปได้ในอนาคต หนึ่งใน สิบหก เรื่องของความฝันที่ว่านี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ นั่นก็คือความฝันที่ว่าต้นไม้เล็กๆ และกอไผ่ที่โตขึ้น คืบบ้างศอกบ้าง ก็ออกดอกออกผลแล้ว พระพุทธองค์ทรงทำนายไว้ว่า เมื่อต่อไปโลกเสื่อมลง มนุษย์หญิงชายแม้วัยจะยังไม่สมบูรณ์ จะมีราคะกล้า และจะสมสู่กันตั้งแต่อายุยังน้อย เหมือนต้นไม้เล็กๆ แต่ก็ออกดอกออกผลเต็มต้น หมายความว่าเมื่อโลกเสื่อมลง คนก็จะมีครอบครัวกันอ่อนวัยอันควร และยังไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ครอบครัวจึงมีปัญหาแตกแยก เป็นยังไงคะ ฟังความฝันแล้ว ทุกท่านคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมในยุคสมัยนี้ ถ้าหากเราลองมาพิจารณาดูข้อมูลของกรมอนามัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าการตั้งครรภ์ของหญิงวัยรุ่นไทยอายุตั้งแต่ สิบ ถึง สิบเก้า ปี คลอดบุตรทั้งสิ้นรวมอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน หรือถ้าคิดเฉลี่ยการคลอดรายวันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง คนต่อวันกันเลยทีเดียวค่ะ และจากจำนวนการคลอดทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน กว่าคนนั้นเนี่ย ก็ยังมีการคลอดซ้ำมากเกือบจะถึง หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคิดเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ที่อายุ สิบ ถึง สิบสี่ ปี ตัวเลขการคลอดบุตรก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คน ถ้าเฉลี่ยต่อวันก็เท่ากับวันละประมาณ เจ็ด คน ลองสังเกตช่วงอายุของหญิงตั้งครรภ์ดูสิคะ เราก็จะพบว่าเด็กหญิงแม่ที่อายุน้อยที่สุดอยู่ที่ สิบ ขวบ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าทุกข์โดยเฉพาะของผู้หญิง นั่นก็คือการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีปัญหาอย่างอื่นซ้ำซ้อนเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เช่น การถูกทอดทิ้ง ทำแท้ง และการทำร้ายเด็ก แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราสังเกตดู คนที่พร้อมมักจะไม่ค่อยท้อง แต่คนที่ท้องมักจะไม่ค่อยพร้อม หมายถึงว่า คนที่มีความพร้อมทั้งคุณวุฒิ วัยวุฒิ และมีฐานะ มักจะไม่ค่อยท้องนะคะ จากสถานการณ์ที่เล่าสู่กันฟัง ท่านคิดว่าคำทำนายของพระพุทธองค์มันเป็นจริงตามนั้นไหมคะ แล้วถ้ามันเป็นจริงตามคำทำนายแล้วเราก็เราคงต้องมาคิดวางแผนกันแล้วล่ะค่ะว่าจะป้องกันปัญหาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกสาวของเราได้ยังไง เบื้องต้นหากผู้ปกครองหรือน้องๆนักเรียนนักศึกษา มีปัญหาที่อยากจะปรึกษาพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับผู้เชี่ยวชาญ ก็ลองแอดไลน์ตามที่อยู่นี้ดูนะคะ ทุกปัญหามีทางแก้และมีทางออก ขอให้บอกกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ และหากใครกำลังมีปัญหาท้องและโดนเท ไม่รู้จะทำอย่างไร ติดตามรู้ไว้ใช่ว่าในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ